จากรูปอะแท่งเทียนไหนคือแท่งเทียนกลับตัวครับหมายเลขที่หนึ่งหมายเลขที่สองหมายเลขที่สามหมายเลขที่สี่หรือหมายเลขที่ห้าครับลองเลือกดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับผมให้เวลาอยู่สักสามวินาที ถ้าให้ผมตอบนะว่าตัวผมเองเนี่ยใช้แท่งเทียนกลับตัวขึ้นหมายเลขอะไรผมก็ต้องตอบตามตรงว่าถ้าเป็นผมนะด้วย time frame นี้ผมตอบหมายเลขสี่ครับถามว่าเฮ้ยแล้วคนตอบหมายเลขสามมันผิดไหมในเมื่อว่าเฮ้ยไอ้แท่งเบอร์สองนี่มันคือแท่งต่ำสุดแล้วมันก็มีแท่ง break high ตรงแท่งสีแดงขึ้นมาแล้วนี่ไงไอ้เบอร์สามมันคือไส้แลบขึ้นมามันใช้ไม่ได้เหรอจริงๆแล้วผมไม่ได้ห้ามไม่ให้ใช้แต่ผมแค่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยผมใช้เป็นหมายเลขเบอร์ที่สี่เพราะว่าผมมักจะใช้เป็นแท่งเทียนกลับตัวในราคาที่ปิดเป็นราคาปิดซึ่งในตรงเนี้ยสมมุติว่าไอ้กราฟที่ผมแคปมาตอนเนี้ยมันคือ time frame หนึ่งชั่วโมงทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยแล้วโอ้โหถ้าเบอร์สี่เนี่ยแท่งเทียนกลับตัวมันไกลมากขนาดนี้เนี่ยมันไกลมากขนาดนี้แล้ว stop loss อ่ะมันจะต้องเป็นเท่าไหร่กันเนี่ยมันไม่ได้ไกลมากเลยเหรอมันจะไหวเหรอผมก็บอกว่าเฮ้ยผมแค่บอกว่าผมใช้แท่งเทียนกลับตัวราคาปิดใช่แต่ถ้าใน time frame ที่เรากำลังคุยกันอยู่อะแท่งเทียนกลับตัวกับจุด stop loss อ่ะมันไกลกันมากเช่นแบบว่าโอ้โหสิบจุดยี่สิบจุดซึ่งมันไกลมากในที่เนี้ยเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าไหวสิ่งที่เราพึงจะทำหรือสามารถทำได้นะครับเราลองดูแบบนี้นะลองลบนะสมมุตินี่คือ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับสิ่งที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันสามารถพึงจะทำได้เนี่ยให้เราเนี่ยลองไปเปิดหา time frame ที่เล็กกว่า time frame หนึ่งชั่วโมงดูเราลองไปดูครับว่า time frame อะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงเนี้ยที่มันมีนัยยะกับ time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วให้เราเข้าไป action ใน time frame นั้นๆแทนเพื่อแก้ไขว่าไอ้แท่งเทียนกลับตัว time frame หนึ่งชั่วโมงอะจุด stop loss มันกว้างไปมันยาวไปมันไม่สามารถเข้าได้หรอกอย่างนี้ก็ขาดทุนตายพอดี risk reward ratio มันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยให้เราไปย่อยหา time frame ที่มันเล็กกว่าหนึ่งชั่วโมงแต่ให้ไปย่อยหาใน time frame ที่ยังคงมีนัยยะกับ time frame หนึ่งชั่วโมงอยู่นะไม่อย่างนั้นเนี่ยเละนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างกันต่อว่าเฮ้ยแล้วไอ้ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าเราเปิดย่อยไปมันมี option อะไรให้เลือกบ้างมีเส้นทางหรือทางเลือกอะไรให้เราบ้างอาจจะมีสี่สิบห้านาทีจะมีสามสิบนาทีจะมีสิบห้านาทีอาจจะมีห้านาทีหรือแม้แต่หนึ่งนาทีก็ตามแต่ให้เราได้เลือกเพียงแต่ว่าณช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเฮ้ยถ้าเรากำลังจะเข้านะตอนนี้เราก็ไปดูนะช่วงเวลาตรงนี้ว่า time frame ไหนเนี่ยมันคุยกับ time frame หนึ่งชั่วโมงรู้เรื่องหรือมีนัยยะส่งต่อถึงกันยิ่งเรารู้เรื่องเงื่อนไขแผ่นใสเนี่ยยิ่งง่ายเพราะเราจะรู้ทันทีว่าณเวลานี้ที่เรากำลังอยากจะเข้าเพื่อกิน overbought หนึ่งชั่วโมงควรที่จะไปเข้าที่ time frame ห้านาทีไว้เฮ้ยแล้วรอแท่งเทียนกลับตัวห้านาทีโดยใช้แท่งเทียนกลับตัวแบบราคาปิดครับสิ่งนี้มันช่วยชีวิตผมมาหลายรอบแล้วแล้วก็ช่วยให้ใครหลายๆคนใจเย็นรอและเข้าในจังหวะที่คมและมีนัยยะมากขึ้นเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้เพราะคุณอาจจะมีมุมมองที่เพิ่มมากขึ้นจากการที่คุณมองมันเป็นแค่เพียงแค่แท่งเทียนกลับตัวธรรมดาอย่างเดียวแต่มันมีการลงลึกไปมากกว่านั้นถ้าคุณไม่พอใจแท่งเทียนกลับตัวของ time frame นี้ที่คุณกำลังจะเข้าคุณก็สามารถไปเลือกเป็น option อื่นๆได้ครับในการที่มองหา time frame อื่นๆที่สามารถสื่อสารรู้เรื่องแล้วเข้ามาทดแทนได้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ